ไปดูกันที่ข่าวนี้นะครับ ก็โจรขึ้นบ้านในช่วงกลางวันนะครับ ขณะที่เจ้าของบ้านนั้นต้องออกไปทำงาน หมดปัญญาที่จะป้องกันทรัพย์สินนะครับ เจ้าของบ้านนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการมาเขียนป้าย ขอร้องให้โจรไม่ให้กลับมาอีกครับ ที่เส้นทางสายบ้านว่าไปอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ หากขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับ ก็จะเห็นป้ายผ้าขนาดใหญ่ เขียนติดรั้วบ้านหลังหนึ่งนะครับ มีใจความว่าคุณโจรคะ
ค่ะ
หนูเอาของมีค่าไปเก็บไว้แล้ว ไม่ต้องมาอีก
อืมอืม
โอ้ ใหญ่โตมากครับแบบ
เออเออ
ขับรถผ่านนี้ไม่ต้องชะลอรถก็อ่านได้ครบหมด
ค่ะ
<laughs> นะครับ ด้วยความสงสัยนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราจึงเข้าไปสอบถามเจ้าของบ้าน ซึ่งบ้านหลังดังกล่าว ชื่อว่าบ้านสวนนิชากรนะครับ เลขที่ 333 หมู่ 12 ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยมีคุณนิชากร อุ่นทวงศ์รับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
โดยคุณนิชากรเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าสาเหตุที่ต้องเขียนป้ายผ้าขนาดใหญ่ มีข้อความดังกล่าวติดไว้ที่รั้วบ้าน เนื่องจากทนไม่ไหวแล้ว
อืม
และหมดทางแก้ไขปัญหาโจรขึ้นบ้าน
ค่ะ
เพราะตัวเองและคนในครอบครัวต้องมีภาระเดินทางไปทำงานในตัวเมืองในตอนกลางวัน จะมีคนเฝ้าอยู่บ้านเฉพาะช่วงเย็นแล้วก็กลางคืนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เลยทำให้เป็นช่องทางให้กับคุณบรรดาคุณโจร
อืม
<laughs> นะฮะยังมีรอยเท้าให้เห็น
ค่ะ
<laughs> นะครับ ทำให้บรรดาโจรทั้งหลายนั้นฉวยโอกาสตอนกลางวันที่ไม่มีคนอยู่บ้าน ปีนรั้วเข้ามางัดหน้าต่างประตู เข้ามาเอาของมีค่าภายในบ้านไปนะครับ โดยคุณนิชากรบอกว่าบ้านของตนเองหลังนี้นะครับ ถูกโจรบุกเข้ามางัดบ้าน ติดต่อกันแล้วถึง 4 ครั้งนะครับ ในช่วงระยะห่างกันเพียง
อืม
1-2 เดือนเท่านั้น
ค่ะ
เขาก็ได้ใจเนาะ
ใช
<laughs> คนไม่อยู่บ้านแล้วก็
่ มาแล้วมาอีก
นี่ 1-2 เดือน 4 ครั้งนี่บ่อยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยในครั้งแรกนะครับ ได้ปีนต้นมะขามนอกบ้านข้ามรั้วเข้ามานะครับ ทางเจ้าของบ้านก็ได้ตัดต้นมะขามนั้นทิ้งไปละ ครั้งที่2ครับ โจรก็ใช้วิธีหาก้อนหินที่อยู่แถวหลังบ้านมาวางกองกันให้สูง เพื่อใช้เหยียบแล้วปีนขึ้นมาอีก ตนก็ได้ไปเอาก้อนหินเหล่านั้นออกหมดอีก
ค่ะ อืม
ต่อมานะครับ โจรก็ยังหาวิธีปีนรั้วเข้ามาอีกจนได้ โดยครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง โจรได้ปีนข้ามรั้วเข้ามาอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็ได้งัดลูกกรงหน้าต่างหลังบ้าน เข้ามาเอาทีวีดิจิตอลขนาด 60 นิ้วที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ของมีค่าอีกจำนวนหนึ่งหนีไป
อืม
นะครับ
ค่ะ ได้ไปเยอะเลยนะ
ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
โดยครั้งนี้นะครับ ตนก็ทราบว่า มีบ้านอีก2หลังนะครับ รวมทั้งของตนรวมเป็น3หลังนั้นถูกงัดบ้านในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ
ค่ะ
ในจำนวนนี้ก็มีบ้านหลังหนึ่งที่ติดกล้องวงจรปิดไว้ โจรก็ได้เอากล่องควบคุมกล้องวงจรปิดนั้นหนีไปด้วย
โอ้ฉลาดมาก
อันนี้ฉลาดเห็นไหมล่ะครับ
ค่ะอืมรู้ด้วยนะ
โดยแต่ละครั้งนะครับ ตนได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจที่เกิดเหตุทุกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถตามจับคนร้ายได้นะครับ จึงได้ขนสิ่งของมีค่านั้นหนีไป ทางเจ้าของบ้านนะครับจึงได้ขนข้าวของมีค่าไปเก็บไว้ที่บ้านพักในตัวเมืองขอนแก่นแทนเพราะไม่กล้าเก็บไว้ที่นี่อีกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และแม้แต่จะนอนเวลาตอนกลางคืนก็ยังหวาดผวานะครับเพราะว่ากลัวว่าโจรนั้นจะงัดหน้าต่างเข้ามาอีก อืม
คือดู รอบๆบ้านแล้วมันดูเหมือนกับ มันเหมือนอารมณ์บ้านชานเมืองนะ
อ่าใช่
แล้วก็ไม่ได้มีสภาพแวดล้อมแบบไม่ได้มีหมู่บ้านมีอะไรเยอะแยะมากมายมันเหมือนเปลี่ยวๆอ่ะมันเหมือนดูเปลี่ยวแล้วก็อาจจะทำให้โจรเนี่ยนะ
มันไม่มีคนรั้วบ้านติดกันเยอะๆใช่ไหมครับ ครับ
ย่องเข้ามาแล้วเห็นบ้านหมูกว้างนะคะบริเวณบ้านกว้างต้องรวยแน่นอน
ใช่ นี่เป็นข้อสันนิษฐานของคุณโจรเขาแล้วแหละ
เอ อ ใช่นะคะจนตอนนี้คือเปิดเข้าไปดูในบ้านนี่ขนาดในตู้โชว์นี่ยังไม่มีอะไรคือไม่กล้าเอาอะไรไว้อุตส่าห์สร้างบ้านซื้อเนื้อที่ทำบ้านขนาดนี้แต่คือเปิดเข้าไปในบ้านนี้แทบจะไม่เหลือข้าวของอะไรเลยเพราะไม่กล้าเอาไว้เดี๋ยวโดนไปหมดนะคะ
เป็นบ้านว่างๆอืม ครับ อืมซึ่งก็เนาะ
ดังนั้นก็น่าเห็นใจ
น่าเห็นใจมากใช่ครับก็คือเหมือนไปซื้อบ้านสร้างไว้เอาไว้แบบพักผ่อน
อืม พัก พักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีหลบหนีความวุ่นวายในเมืองไปอยู่แต่ปรากฏว่าอันนี้น่ากลัวกว่าในเมืองอีกนะคะดังนั้นใครที่มีเบาะแสนะแจ้งตำรวจกันสักนิดนึงนะแถวนั้นนะคะหรือว่าจะโจรที่ไหนก็ช่างละช่วยกันเป็นหูเป็นตารวมไปถึง
อืมใช่ครับ หลีกหนีความวุ่นวายในเมือง <laughs> อ่าใช่ ครับ ครับ อืม
ข้างบ้านนะคะ
ครับ
แบบว่าไปสร้างความสัมพันธ์กับเขาหน่อยถึงเวลาคุณไปต่างจังหวัดเนี่ยคุณจะได้ฝากบ้านกับเขาได้นะคะ
ใช่ใช่ ครับ โอ้โหนี้ก็หมายถึงเขาก็ป้องกันแน่นหนาระดับหนึ่งแล้วนะผมว่านะ
มันก็เก่งนะทุกวันนี้โอ
แต่ด้วยความที่มันไม่มีคนอยู่ไงครับอันนี้อาจจะต้
้ ใช่ค่ะ
องให้สุนัข ช่วยเฝ้าด้วยแหละ
อืม สุนัขนี่อาจจะโดนยาเบื่อไปอีกนะคะ
<laughs>